สบายดีพี่น้อง
<laughs> จะมาหนาง้อยแท้
สิกลับแล้ววัน บ่เห็นเรือนเห็นราวเนาะ
โอ้ยคือเหมือนแท้ ไปทางนี้
เขาบ่ได้จื้อทางไหน
แม่พี่น้อง ทางกลับของครูจอยเล่นนี่ โอ้ยหน้า หน้าตาคือบ่เป็นตาเอื้องตาเอาเด้อ สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เห็นสาวสก๊อย ถือกระเป๋าแบกกระเป๋าก็คือสาวสก๊อยสิกลับไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ย่างทางที่ครูจอยเคยย่างมาทำงานเนาะ แนว ทางย่าง ไปร้านข้าวมันไก่ที่ครูจอยเฮ็ดงาน โอ้เป็นตาม่วนนำเขาเนาะปีใหม่เนาะ พวกนักกีฬาเขา
ขอไปเตะเสียเงินบ่เนี่ย
ฮะ
เสียเงินบ่เนี่ยขอขอไปเตะเนาะ
เขาก็เขาก็สิเชียร์แบบว่า ประมาณแบบเชียร์คิวอิหยังหั้นแหละเขาก็ต้องเชียร์อยู่แล้วเด้อ ไผสิสร้างมาให้เราเตะเล่นซื่อๆ <laughs>
เขาไปเบิ่งผู้บ่าวไทยเตะบาน
อิหยังนะ
เขาไปเบิ่งผู้บ่าวไทยเตะบาน
อยากไปเบิ่งผู้บ่าวเตะบานไปแม่
มีแต่ผู้บ่าว
จะผู้บ่าวเนาะโอ้มันช็อตพ่อแม่พี่น้อง
เลือกเอาแม่ผู้ใดถูกใจถูกสเปก
มันบ่เบิ่งมันบ่เห็นไกลมันต้องไปเบิ่งไกลๆเด้
เบิ่งแม่ว่าผู้ใดหล่อกว่าหมู่ในในค่ะ
คนที่ดอกกว่าหมู่
มันเห็นบ่เห็นหน้าเนาะ
เออมันไกลเราต้องไปเข้าไปข้างในเพราะมันเป็นตานางเพราะมันเป็นตานางแล้วมัน โอ้จะเห็นบ่หม้องนั้นหั้นเด้ หั้นมองเข้าไปในหั้นอันนั้นเขาเอิ้นอิหยังวะ
เออมีแต่คนออกกำลังกายเนาะ
เออเห็นบ่อันนั้น
คือมีแต่ผู้ชายวะคือบ่มีผู้หญิง
อันนั้นน่ะสิ อิหยังวะ เตะคือกันเนาะ เตะแต่ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ น่ะ
นี่เลือดนะคุณ
ถ้าเป็นตาม่วนนำเขาเนาะ นี่ แต่ผู้บ่าวหล่อๆอยากให้อยากให้ฝามาเห็นเด้อีฝาเห็นมันกรี๊ดกร๊าดอะนะ
บ่ไปบ่มามันเผาอยู่นี่บ่จัก
เอ้ยมันสิมาทุกแลงมันสิมาทุกทุกแลงค่ะเบิ่งคันเลิกงานนะอีฟ้านะ
มาเผาผู้บ่าวบ่
เอออยากเห็นผู้บ่าวกูบาดอ้ายพ่อแม่พี่น้องสาวสก๊อยก็สิได้กลับล่ะ
จักสิเผากลับไปไส
ยี่บ่อยากก็กลับเด้อสิ <laughs> ปีใหม่เหงาปีใหม่สิคิดฮอดเราแล้วบาดอย่าเหงาเถอะน้องพี่ไม่อย่าเหงาไปเลยอุ๊ยพอกลางคืนนะมันรู้สึกหวิวๆเนาะทั้งๆที่คนก็เยอะแยะมีทั้งตึกราอาคารสูงๆแต่ว่าทำไมมันรู้สึกเหงาอะนะบ่แปลกหรอกที่ข้อยแบบว่าที่ข้อยมองแบบเขาอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่เขาไม่ยังเหงาอะเขาไม่ได้คุยกันเขาก็เหงาอยู่ดี
หลีกรถนะ
ดิกโดดเพิ่นเด้อดิกโดดเพิ่นเด้อ ฮ่านถึงแล้วสบายดี
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมากอิหยังเขิน
ตะลิมปิง
ข่อยครั้งแรกของข่อยเลยข่อยบ่เคยกิน
ครั้งแรกวะข้อยเคยได้กินน่ะมันส้มแรงแรงส้มแบบส้มคักอีหลี
คือแบบเครื่องเครื่องหน่อย
เออหมกเฟืองน้อยหมกเฟืองเออเฟืองน้อย
เอิมกับเพื่อน
เครื่องหน่อย
สม
ในก็ได้คือเครื่อง
อ่ะสมใจปีใหม่อยากกินส้มอยู่เพิ่นมาโอ้ย่างห้างก็เมาเอในห้าง
ไปย่างห่างกับเมาเอง
<laughs> มันได้กลิ่นน้ำหอมนำเดะเราเราเดินไกลแบบเขาเอิ้นหยังโซนน้ำหอมน่ะ
อืม เดินไกลแต่หอมก็แห้งหอม
นะหอมหอมแบบมันหอมจนมันคิวหั้นน่ะมัน
แม่บ่เอ่ยจอย
ข่อยหอมก็แห้งอย่างหอมเนาะ
มันหอมจนมันคิวหั้นนะเพราะว่ามันหอมแรงเนาะมันหอมเกินสำหรับคนหอมมันก็หอมพอดีบัดปีใหม่บัดเพิ่นบ่มักจั่งซี้เพิ่นก็กลายเป็นคิวเพราะน้ำหอมมันหอมแรงดีแบบหัวมันน่ะหัวน้ำหอม
บ่โดนมิ้นจนว่าสิตาย
อืมยับเจม
เออกินส้ม
กินส้ม
กินดึบเอ่ย
มามาลองกินบ่เคยกินครั้งแรกเบาข่อยเดี๋ยวข่อยบ่เคยกิน
ลิงปิง
เออ
ไม่อมเปรี้ยว
<coughs> บ่เคยกินจักเทื่อห้าเคย
เปรี้ยวได้ใจ
เอาไปทำแกงส้มเอาไปทำแกงส้มอร่อย
มาแม่
อืม
ตะลิงปิงเปรี้ยว
เคยกินบ่ไม่
เอาอ๋อบะเฟืองบะเฟือง
แต่เครื่องหน่อย
เนื้อคือบะเฟืองหน่อย
เครื่องหน่อย
เฟืองสม
แบบเนาะแก่การกินชม
สมคักเลยเนาะง่วงๆนี่ตื่นอยู่แล้วง่วงๆ
เออในคอนบอกมา
เออสาวคอดเนาะมา
อืม
อืม
สมแต่มันกินแซ่บเนาะอืมสวงบะสวงบะเลย
จะกลับแล้ว บายบายแน่ ที่ฮอดข่อยได้เด้อ
บ่คิด
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมคือสิบ่คิด ถ่ายคลิปกับ ถ่ายคลิปกับปีใหม่กันพ่อแม่พี่น้อง อย่าคืนฮอดข่อยเด้อ
หืม
อย่าคืนฮอดข่อยเด้อ
บ่คิด
<laughs> กินฮอดก็โทรหาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวจะสั่งอันนี้นะ จะบ่จะบ่อยู่ข่อยสิสั่งของกินนะบัดนี้
เอ้ยมึงนี่พ่อแม่พี่น้องปีใหม่พอเฮาบ่อยู่แต่สั่งของกินเบิดบาดนี่ กลับเด้อเลย บายบายแน่บายบายกล่องแน่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยเจอกัน
สั่งอิหยัง อันนี้กินนี่กิน
เออไปเอาเฮ้
ขอยกินแล้วค่ะขอยอยากกินของแซ่บๆเอาแบบเผ็ดๆแซ่บๆเด้อ
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
เผ็ดๆเปรี้ยวๆแซ่บๆนัวๆ
ปี
เป็นนัวหลายๆ
ไม่มาเลยนะ สั่งกันเป็นเรื่องแบบแบบเหมือนเป็นกันเองเลยนะ อะไรพ่อพี่น้องเดี๋ยวสาวสกอยสิได้กลับแต่แหละ ตอนนี้ก็ให้ปีใหม่กินข้าวไปซะเนาะเดี๋ยวสาวสกอยสิได้เมื่อเมื่อกันเด้อล่ะ เดี๋ยวเจอกันกินหอกระโทรมาเดี๋ยวสิขับรถลื่นมาเลย อืมเดี๋ยวปะสมมาลม เอาสิได้เดินทางกลับไป
เห็นเจ็บตาแล้วบอ เห็นเจ็บตาพี่บอ
กำลังที่ตายกำลังตาย กินมาพี่ละ เอายังทำ
บอมาเอาถุงเก้าเราว่าเราลืมอยู่ห้องเจ้า
เทปกาวเหรอเอาเห็นแล้วถืออยู่แล้วล่ะ ไปพี่น้องกำลังถ่ายคลิปไปหยิบกล่องมา น้องมันก็เปิดประตูเข้ามาเนาะ ว่าซาสกอยบ่ได้ล็อกประตู กำลังที่ถ่ายคลิป หลังจากที่สาวสกอย ถ่ายคลิปกับน้องกับไปถ่ายคลิปไปหาครูจอยเนาะ หลังจากที่ว่าสาวสกอยที่กลับแล้วเนาะเลยไปถ่าย กับน้องกับครูจอยเนาะพ่อแม่พี่น้องถ่ายแป๊บเดียวนะก็เลยกลับมาแต่สาวสกอยบ่ได้ถ่ายบ่ได้ปิดคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยตื่นเช้ามา อาบน้ำอิหยังตื่นสายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> นอนดึก <coughs> นอนดึกก็เลยตื่นสาย ก็เลยสิมาปิดคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาห้องกะ นอนคนเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นเงาๆในสาวสกอยเก็บที่นอนอิหยังแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้สาวห้องสาวสกอยได้ติดผ้าม่านแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่มื้อนั้น สาวสกอยบ่ได้ ติดเนาะมื้อนี้ติดแต่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาขากล่องมา ขาตั้งโทรศัพท์ ว่าสิเอามา ตั้ง เล่นกีตาร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวสก๊อยหั้นก็ บ่อยากมาปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า มาสาวสก๊อยก็บ่ได้มีงานเฮ็ดเนาะมีก็บ่หลายก็ให้เขาเจ้าให้ผู้ชายเขาเจ้าเฮ็ดเนาะที่น้องมันเข้ามาบางอย่าง เขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดกระจอกกระแจกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่างานมันบ่หลายเนาะ สาวสก๊อยก็เลยว่างว่างเลย ไปหาน้องหาหยังไปอยู่นำน้องเนาะไปอยู่ก็เป็นอาทิตย์พ่อแม่พี่น้องไปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนจนฮอดนี่มื้อนี้ก็ วันอิหยังเนาะมื้อนี้ สาวสก๊อยก็ลืมมื้อลืมวัน วันจันทร์นะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปก็ได้มื้อละ มาก็สาวสก๊อยก็คิดฮอดอยากมาเนาะ <laughs> คิดฮอดลูกสาวคิดฮอดกีตาร์พ่อแม่พี่น้อง นี่ลูกสาวสาวสก๊อยเนาะ คิดฮอดกีตาร์ก็เลยมาเนาะพี่น้องบ่ได้เด่นได้มื้อ ก็ว่าสิมาลองว่าสิมาเด่นเห็นได้เนาะพ่อพี่น้องสาวสก๊อยมาฮอดมากลางคืนเนาะสาวสก๊อยก็เด่นกลางคืนเนาะพ่อพี่น้องแบบคิดฮอดแฮงก็เลย <laughs> คิดฮอดลูกสาว คิดฮอดกีตาร์ก็เลยนั่งเล่นกลางคืนจนเลิกเติบพ่อพี่น้องจั่งได้อาบน้ำนอนเนาะ คลิปก็บ่ได้ปิดไปหยังก็เลยสิมาปิดคลิปยามเช้าเดี๋ยวสาวสก๊อยสิเด่นเบิ่งนิดนึงเนาะแต่อาจสิบ่ได้ร้องเพลงเด่นเพราะพี่น้องย้านติดลิขสิทธิ์แต่สาวสก๊อยสิเด่นแบบลีดปกติเนาะเด่น intro มันธรรมดาเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิมาเด่นให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวปิดกล้องก่อนตั้งกล้องใหม่ก่อน ตั้งกล้องก็บ่เที่ยง <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าเห็นแปลกๆแสดงว่า สาวสก๊อยตั้งกล้องบ่เที่ยงเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตั้งกล้องก็เงี่ยง บ่มีตากล้อง เอาขาตั้งโทรศัพท์มาตั้งกล้องพ่อแม่พี่น้องมันก็เลยตั้งบ่เที่ยงเนาะ มันเงี่ยงอยู่ คิดฮอดแรงแรง มันคนเคยเด่นนะพ่อพี่น้องเราเคยเด่น เด่นซุมื้อซุมื้อสาวสก๊อยเด่นซุมื้อ มื้อละนิดละหน่อย เด่นแทบจะว่าทุกมื้อเนาะ พอบ่ได้เด่นเป็นเหงาๆพ่อแม่พี่น้อง ปีใหม่สิเหงาแล้วปีใหม่สิเหงา สาวสก๊อยบ่ได้อยู่ เด่นได้แต่ intro เด้อพ่อแม่พี่น้อง จักว่าเด่นอินโทรก็ติดบ่จักติดลิขสิทธิ์คือบ่จักพ่อแม่พี่น้อง อยากโทร ฟ้าดินเนาะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอ้โหเจอเพลงดังนี่งานเขาละ เฮ้ยพี่น้องและสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะขอบมุกขอบใจที่เข้ามาติดตามคลิปสาวสก๋อยเด้อจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสก๋อยแน่เนาะ ช่วงนี้ก็สู้ๆต่อไปเพื่อนพี่น้อง <laughs> งานบ่ค่อยมีเฮาก็หาแนวอื่นเฮ็ดเนาะเพื่อนพี่น้องว่างก็ถ่ายคลิป จั่งใดก็เป็นกำลังใจกันได้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย